ก็มาถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับ Rurouni Kenshin หรือซามูไรพเนจรฉบับรีเมคปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้กันนะครับแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เมื่อพวกเคนชินบุกเข้ามาในอาคารนะครับก็พบเข้ากับฮันเนียที่ดักรออยู่ซึ่งก่อนจะสู้กันฮันเนียก็ได้แนะนำตัวว่ามันคือหน่วยสอดแนมของโอนิวาบังแห่งปราสาทเอโดะนามว่าฮันเนียและมันก็บอกว่ามันจะพิทักษ์ที่นี่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ตามคำสั่งของเสนาธิการอาโอชินะครับซึ่งเคนชินนั้นต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นนะครับจึงได้ขอให้ฮันเนียนั้นหลีกทางไปแต่ฮันเนียก็บอกว่าคำสั่งของเสนาธิการนั้นถือเป็นสิ้นสุดเมื่อไม่มีทางหลีกเลี่ยงการปะทะได้นะครับเคนชินก็ได้บอกกับฮันเนียว่าขอโทษด้วยที่ไม่สามารถออมมือให้ได้ซึ่งฮันเนียมันก็บอกว่ามันจะไม่ออมมือเช่นกันเมื่อเริ่มเข้าปะทะกันนะครับเคนชินก็ถูกฮันเนียนั้นใช้หมัดตรงแล้วก็หมัดหลังเข้าเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเมื่อเห็นอย่างนั้นยาฮิโกะจึงตะโกนบอกว่าแบบนั้นไม่สมกับเป็นเคนชินเลยรีบใช้เคล็ดวิชาอ่านทางของเพลงดาบล่องนภาซะสิซึ่งเคนชินก็บอกว่าใช้ไปแล้วทั้งหมัดตรงและหมัดหลังแล้วก็อ่านได้หมดแต่ก็ยังหลบได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเนื่องจากในขณะที่โจมตีแขนของฮันเนียมันก็ยืดออกมาได้ซึ่งฮันเนียมันก็บอกว่าถ้าหากเอาชนะเคล็ดวิชาของมันไม่ได้ก็ไม่มีทางจะไปสู้กับอาโอชิได้หรอกเมื่อได้ยินแบบนั้นเคนชินก็พูดกับฮันเนียว่าที่แท้ก็เป็นเคล็ดวิชานี่เองงั้นก่อนอื่นก็ต้องทำลายสิ่งนั้นก่อนเพราะก็ตั้งท่านะครับโดยยื่นแขนสองข้างออกมาแล้ววางปลายดาบขนานชี้ไปที่คิ้วของคู่ต่อสู้ทำให้สามารถยืดหยุ่นได้ตามการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายซึ่งเป็นท่าตั้งรับที่ยอดเยี่ยมในตำราเพลงดาบโบราณแต่ในทางกลับกันก็เป็นท่าป้องกันที่ยากที่จะเปลี่ยนเป็นโจมตีได้ซึ่งเจ้าฮันเนียมันก็บอกว่ามีปัญญาคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอและมันก็บอกว่าผิดหวังจริงๆที่ประเมินเคนชินนั้นสูงไปแล้วฮันเนียมันก็บอกให้เคนชินได้จงตายอยู่ที่นี่ซะเถอะเพราะเขาไม่คู่ควรที่จะต่อกรกับอาโอชิจากนั้นฮันเนียก็เปิดฉากโจมตีใส่เคนชินอีกรอบนะครับซึ่งคราวนี้เคนชินก็สามารถหลบหมัดของฮันเนียได้และฟันไปที่หน้ากากของฮันเนียเนื่องจากตอนนี้เคนชินสามารถอ่านเคล็ดวิชาของฮันเนียได้ออกหมดแล้วนะครับซึ่งความลับของเคล็ดวิชานี้ก็คือลายขวางบนแขนของมันซึ่งเป็นการใช้ลายขวางหลอกตาคู่ต่อสู้ให้คิดว่าแขนนั้นดูสั้นทำให้การระยะผิดพลาดเพราะจริงๆแล้วแขนของมันนั้นยาวกว่าที่ตาเห็นนั้นเล็กน้อยและพออยู่ในระยะประชิดก็รู้สึกเหมือนว่าแขนนั้นยืดออกมาได้จากที่คิดว่าหลบพ้นก็กลายเป็นว่าโดนหมัดเข้าไปอย่างจังซึ่งการที่เคนชินตั้งท่าแบบนี้ก็เพื่อใช้ความยาวของดาบในการระยะที่ถูกต้องเพราะนักดาบย่อมรู้ความยาวของดาบคู่กายเป็นอย่างดีในครั้งแรกที่เห็นฮันเนียเคนชินก็สงสัยการแต่งกายที่ดูแปลกพิสดารแถมลายขวางตรงแขนก็ดูชัดเจนเกินไปแต่กลับเป็นประโยชน์ในการใช้หมัดอีกทั้งหน้ากากของมันก็ยังบดบังสีหน้าและสายตาทำให้อ่านทางได้ยากขึ้นอีกนะครับซึ่งฮันเนียมันก็บอกว่าที่เคนชินพูดมานั้นก็ถูกต้องทั้งหมดแต่หน้ากากของมันนั้นยังมีไว้เพื่อปิดบังใบหน้าที่แท้จริงของมันด้วยเมื่อพูดจบหน้ากากของมันก็แตกออกนะครับทำให้พวกเคนชินได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของฮันเนียซึ่งดูเหมือนปีศาจไม่มีผิดเลยนะครับแต่ฮันเนียมันกลับบอกว่าชอบใบหน้านี้มากเพราะมันสะดวกในการปลอมตัวในทุกรูปแบบโดยการเผาริมฝีปากตัดใบหูทั้งสองข้างเฉือนจมูกแล้วก็ทุบโหนกแก้มเนื่องจากถิ่นที่ฮันเนียเกิดนั้นเป็นหมู่บ้านที่แร้นแค้นและพ่อแม่ก็ฆ่าลูกตัวเองเพราะไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงซึ่งฮันเนียนั้นก็รอดตายมาได้และก็เล่ร่อนราวกับหมาข้างถนนดำรงชีวิตด้วยการฆ่าและช่วงชิงผู้อื่นดั่งเดรัจฉานจนวันหนึ่งอาโอชิได้ไปเจอเข้าแล้วก็เก็บมาชุบเลี้ยงจนกลายเป็นหน่วยลับยอดฝีมือโอนิวาวังแห่งปราสาทเอโดะซึ่งหากจะทำประโยชน์ให้กับอาโอชิได้ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือชีวิตฮันเนียมันก็พร้อมที่จะสละให้จากนั้นมันก็ใช้กรงเล็บเหล็กเข้าโจมตีใส่เคนชินซึ่งในขณะที่สู้กันนะครับเคนชินก็ได้ถามฮันเนียว่ารู้ถึงอดีตของเมงุมิหรือไม่ ฮันเนมันก็บอกว่ามีอะไรที่หน่วยสอดแนมโอนิวาบังจะไม่รู้ จากนั้นทั้งคู่ก็พุ่งเข้าปะทะกันอย่างหนักหน่วง และเคนชินก็ถูกฟันไปที่แขนนะครับ ซึ่งเจ้าฮันเนมันก็บอกว่าฝีมือแค่นี้ไม่มีทางเทียบชั้นกับอาโอชิได้หรอก ซึ่งเมื่อพูดจบนะครับกรงเล็บของฮันเนมันก็แตกละเอียดแล้วก็สลบไปในที่สุดจากนั้นพวกเคนชินก็มายังห้องถัดไปนะครับ ซึ่งเมื่อเปิดประตูเข้ามาพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยลูกตุ้มเด็กขนาดใหญ่ โดยคนที่โจมตีมานะครับมันก็ได้นำตัวว่ามันคือโอนิวาบังทวารบาลแห่งปราสาทเอโดะชื่อชิกิโจ และมันก็ขว้างลูกตุ้มใส่พวกเคนชินอีกครั้งเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับนะครับ แต่ซานุสเกะก็พุ่งมาขวางแล้วก็รับลูกตุ้มไว้ได้นะครับ แล้วเขาบอกให้พวกเคนชินนั้นล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวเขาจะจัดการไอ้คนนี้เอง ซึ่งเจ้าชิกิโจก็ตั้งใจจะปล่อยให้เคนชินนั้นไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะมันต้องการให้เคนชินนั้นไปสู้กับอาโอชิ และมันก็บอกว่าจะยอมทนเล่นกับพวกปลายแถวอย่างจอมวิวาทซันสะก็แล้วกัน ซึ่งก็ทำเอาซานุสเกะนั้นตกใจไม่น้อยเลยนะครับ เนื่องจากฮันเน่ได้ไปตรวจสอบเรื่องของเขามาหมดแล้ว และดูถูกซานุสเกะว่าพอไม่มีดาบพิฆาตอาชาก็คงฝีมือไม่เท่าไหร่ แต่ซานุสเกะก็บอกว่าถึงจะไม่มีดาบพิฆาตอาชา แต่มือที่เคยกวัดแกว่งดาบนั้นอย่างอิสระก็ยังอยู่ และบอกว่าคนที่อดทนเล่นกับพวกปลายแถวนั่นก็คือเขาต่างหาก จากนั้นทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะสู้กันด้วยมือเปล่านะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆซานุสเกะก็ถูกมันเล่นตุกติก โดยการใช้โซ่พันมือเอาไว้แล้วก็เล่นงานซานุสเกะอยู่ฝ่ายเดียวจนสะบักสะบอม แต่ซานุสเกะก็ไม่ถึงกับแพ้นะครับ และยังได้ทำลายโซ่ที่พันมือออก จากนั้นทั้งคู่ก็สู้กันด้วยมือเปล่าจริงๆนะครับ แต่ซานุสเกะก็ถูกชิกิโจนั้นเหวี่ยงเข้าไปอัดกับกำแพง และใช้หัวโขกจนซานุสเกะนั้นหมดสภาพไปเลยนะครับ แต่ด้วยความอึดถึกมนุษย์มนาของซานุสเกะนะครับก็สามารถเอาชนะชิกิโจได้สำเร็จ แต่เพราะความเหนื่อยล้าบวกกับร่างกายที่บอบช้ำจึงทำให้ซานุสเกะนั้นสลบไป จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เคนชินและก็ยาฮิโกะนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้มาเผชิญหน้ากับอาโอชิแล้ว และเคนชินก็พูดแบบเดิมนะครับ คืออยากหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น จึงบอกให้อาโอชินั้นหลีกทางไป และบอกที่ซ่อนของคันเรแล้วก็เมงุมิมาได้ไหม ซึ่งอาโอชิก็บอกว่าตอนที่พูดแบบนี้กับฮันเนเขาหลีกทางให้หรือเปล่า ส่วนเขาก็จะไม่หลีกเช่นกัน และสองคนนั้นอยู่ไหนจงถามด้วยดาบสลับคมเล่มนั้นเถอะเพราะเขาก็ตอบเคนชินด้วยดาบของเขาเช่นกัน แล้วเนื้อหาในตอนที่ สิบเอ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ